Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นำเสนอรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นรถ SUV นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันคุ้มๆเลยค่ะสำหรับราคาวันนี้ BENZ GLC สอง สอง ศูนย์ ดี Off-road W สอง ห้า สาม ค่ะโฉมปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ กับราคาสุดพิเศษวันนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะคะ คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้า เสริมโครเมียมมาทั้งหมดเลยนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ลาย ห้า ก้าน Double Spoke แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้าง interior ภายในห้องโดยสารโทนสีดำเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะพวงมาลัย multifunction สามก้านพร้อมกับระบบ touch control ที่พวงมาลัย สามารถควบคุมชุดมาตรวัดหรือว่าควบคุมหน้าจอกลาง ระบบเปลี่ยนเกียร์ paddle shift หลังพวงมาลัยมีมาให้ค่ะ แล้วก็เกียร์คอเก้า speed เลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ กิโลเท่านั้น ราคานี้กับเลขไมล์เท่านี้นะคะ ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยสำหรับรถคันนี้ หน้าจอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว เป็นจอแบบ touch screen รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็เชื่อมต่อ Bluetooth Navigator ก็มีในตัวด้วยค่ะ คอนโซลกลางตกแต่งแบบลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถเนี่ยทำให้รถมันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ touchpad คันนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันเป็นแบบขนาดใหญ่เลย พร้อมกับโหมดการขับขี่ด้วยกันถึง สี่ โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Comfort โหมด Sport แล้วก็ Individual Mode นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกขับได้เลยนะคะ คันนี้ก็มีโหมดการขับขี่ให้ขับแบบหลากหลายค่ะ เนื่องจากเขาเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ขับดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังก็กว้างเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรถ SUV เนี่ยเขาก็จะมีเพดานสูง พื้นที่ area เนี่ยนั่งสบายค่อนข้างเยอะเลย แอร์ด้านหลังก็มีมาให้ ใครที่สนใจ GLC สอง สอง ศูนย์ ดี Off-road นะคะ คันนี้แนะนำเลยราคาถูกมากๆค่ะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และในส่วนของดีไซน์ท้ายรถไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ กล้องถอยหลังกับเซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยมีมาให้แบบครบเลยค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากๆค่ะ เขาเป็นรถ SUV เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระสามารถบรรจุของใส่ของได้แบบจุใจเลยนะคะ มีเท่าไหร่ยัดไปได้หมดแน่นอนนะคะ คันนี้เรียกได้ว่าโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่ได้ตัดต่อกอไมอะไรแน่นอนค่ะ รับประกันรถสวยคุณภาพ ห้า ดาวเลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเลย ยังมาพร้อมกับ warranty สูงสุด สอง ปี เจ็ดหมื่น โลแถมให้อีกด้วยค่ะ ในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์นะคะ at sign นำหน้า ADD เก้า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  ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์